วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม 2567 วันนี้ได้พาญาติโยมมาที่วัดภูพระนะ ไม่รู้ว่าชื่อเต็มชื่ออะไร แล้วก็เป็นงานประเพณี ที่ชาวบ้านเรียกว่าตบประทายนะ เป็นงานที่เกี่ยวกับประเพณี เกี่ยวกับบุญเบิกบ้านอะไรประมาณนี้นะ มาถึงแล้วก็ญาติโยมที่เป็นคนพื้นที่นะเนี่ยคนเนี้ยท่านก็ได้นิมนต์พระภิกษุแล้วก็คณะญาติโยมญาติธรรมขึ้นไปชมในเขตวัดวาอารามแถวนี้นะ มีความสวยงามมากนะ ขึ้นไปชมบนพระวิหารข้างบนนะญาติโยมคุณพ่อนี่ก็เป็นท่านก็เป็นคนพื้นที่นะ
อย่าหลงเด้อ
แล้วก็
ยินบ่ล่ะมันได้อันเดียวกันเด้อมันได้อันเดียวกันเด้อนับขันเด้อ
เอาไผสิถ่ายรูปถ่ายอยู่บ่ถ่ายรูปบ่ถ่ายรูปบ่นี่เมื่อไปถ่ายพุ่นบ่ไปไป
ถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้
ถ่ายรูปเอา เอา
เราขึ้นลาขึ้นก้อนตุกข่อยก็ทำให้งูมุกข่อยขึ้น
เอาผู้ละขัน
เอา
ผู้ละขันละขันเจ้ามัว
เอาภาพนิ่งกับมี
ยืนผู้ละขันละขันพูดพระติท้ายขึ้นไปทั้งนั้น
ขยายออกมา
ไปมาไปเอาไว้นะตรงๆไว้นะไป
เอาไผสิเข้ากล้องเนี่ย เอาหนึ่งสองสามชุดแรกเอา
เอาให้เบิดทุกคนนะ
ได้ชุดทางละได้แล้วอันนี้
มันจะได้เขียวว่องกัน
ไหน
โอ้ยกวดจนว่าแกนเบิดแล้ว ไปจากคนว่าหัน นั่งกันเนี่ยพนักงาน เพิ่นบอกแล้วว่าคุ้มนั่นเป็นรถพญาซ้ายเพิ่นบอก
ซึ่งบันไดขึ้นพระวิหารนี้ก็มีความสวยงามนะ ข้างบนก็ แต่ก่อนนี้เป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปนะ อยู่ข้างบนนะแต่ว่าช่วงนี้ ท่านน่าจะสร้างเสร็จใหม่ๆนะชาวบ้านแล้วก็ หลวงพ่อเจ้าวาดณวัด ป่าภูพระนี้ ท่านน่าจะสร้างเสร็จในเร็วๆนี้แหละนะแต่ก่อน เป็นแค่ทางขึ้นแบบโบราณนะ ยังไม่ได้ทำบันไดแบบ สำเร็จรูปอย่างนี้นะ การขึ้นก็ลำบากหน่อยแต่ว่าช่วงนี้ทำเสร็จแล้วนะ ก็น่าดูน่าชมน่าทัศนา นะ ก็ไม่ บันไดไม่เยอะนะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็สามารถ ขึ้นได้ไม่ลำบากเท่าไหร่นักนะ เพราะว่าระยะทางก็ไม่ได้ ยืดยาวมากมาย ความชันก็ ชันนิดๆ ซึ่งยังมี กุฏิหลังเก่าๆสมัยโบราณนู้นนะ ยังไม่ได้รื้อออกนะ ก็ยังคงรูปกุฏิโบราณไว้นะ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันงาน งาน อีกหน่อยช่วงนี้ก็ประมาณ ใกล้ๆจะ ประมาณจะ10 โมงแล้ว ช่วง ประมาณ 11 นาฬิกา จะได้ลงไปฉันเพลฉันเพลเสร็จก็จะได้ไปสวด เจริญพุทธมนต์
เอาแต่ฝนเด้อร่มก็บ่เอาเอาแต่
ขึ้นมาถึงดอย
ฟ้าก็บ่เอา
ก็ประดิษฐานหลวงปู่ใหญ่นะ
แต่บ่มีลมบ่มีฝนเนาะ คือว่า หลวงพ่อใหญ่ก็โดนแล้ว แต่สมัยแต่
เห็นไหนบัดนี้
มาไหว
ทางขึ้นสวรรค์ มาดูดูบัด
เมื่อยวะ ยายเศร้าเลย
ได้ผู้ใดจะขันมาได้ซ้ำกันบ่
บ่ได้นับเด้
แนวสิให้ได้ก็บ่นับ
ผู้ใดนับ
นับอยู่เด้
ได้เท่าไหร่
โอ้ย จักว่าได้เท่าใด ได้ 105 จักแม่นบ่แม่น ผู้จักว่าสินับไว้ บ่ทันได้มั่นใจ โอ้ย 105 กันแม่ จักแม่นบ่แม่น บ่แม่นบ่ เดี๋ยวแม่นนะ ร้อยเท่าไหร่ ไปนับได้ 105 แล้วจักแม่นบ่แม่น ผู้แล้วเขาท่านมั่นใจอยู่กับหลวงเนาะ ไม่ใช่นี่ก็ไว้ไปถามดู ไว้สินับ